วัสดีครับ FC ของลุงสวนทุกท่านครับผม เจอกันวันนี้ ตรงกับวันที่ 21 มิถุนายน 2567 ครับผม ตรงกับวันไวพจน์ลาบวชนะครับผม ฮะเรามายืนอยู่ตรงถนนเส้นกลางนะฮะ ของสวนพอเพียงตาซ้อนยายวัดนะฮะซึ่งลุงทำขึ้น เพื่อที่ว่าจะได้ขนดินขนปุ๋ยขนต้นไม้เนี่ยมาปลูกในสวนได้ง่ายขึ้นนะครับ โดยใช้รถไม่ได้ใช้ แรงคนนะครับผม ถนนเส้นนี้เนี่ยก็อยู่ในเฟสที่2นะครับผมต่อกับ เฟสที่3นะฮะเนี่ยเฟสที่2เนี่ย บ้านน้อยเพิงหมาแหงนหลังนี้เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเฟสที่2ครับพี่น้อง นี่นะครับ เนี่ยครับถนนก็จะต่อไปนะครับเนี่ย ในเฟสที่2นี่ก็จะสิ้นสุดอยู่ที่ คันคูนะฮะตรงต้นมะพร้าว แนวมะพร้าวเนี่ยนะครับผมแล้วก็แนวสักทองตรงนี้ นะครับผม ซึ่งตรงนี้ก็จะมีคลองไส้ไก่ นะครับผมแล้วก็ต่อไปด้วย สระน้ำน้อยของลูกคนสวนลูกนี้นะครับผม ซึ่งเป็นที่กักเก็บน้ำแล้วก็เลี้ยงปลานะฮะ เพื่อเอาน้ำขี้ปลามารดน้ำต้นไม้นะครับผม สำหรับตรงโซน2ต่อเฟส2ต่อเฟส3เนี่ยนะครับผม เนี่ยฮะตรงนี้ก็จะเป็นเฟส3นะครับผม แล้วก็วันนี้ลุงก็มีโปรเจกต์ที่จะ ต้องปลูก น้ำว้านะครับผมอีก6ต้นนะฮะตรงนี้น่าจะได้5ต้นนะครับผม ตรงแนวข้างๆชั้น ร่องน้ำตรงนี้นะครับผมซึ่งเป็นร่องน้ำที่1นะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นคูที่1ด้วยนะครับผมเป็นแปลงปลูกที่1นะฮะ ตรงนี้ก็จะมีฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นน้ำว้ายักษ์นะครับผม ทีวีใหญ่มากนะครับถัดมาก็ฝั่งทางขวาเนี่ยนะครับผม ก็จะเป็น กลุ่มเกษตรลำพูนนะฮะ ที่น้าสะอาดมาปลูกให้ตัวเองเมื่อหลายปีก่อนนะครับ ทางเฟสที่2โน้นนะครับผม1หน่อแล้วตอนนี้ลุงก็ขยาย ออกมาเรื่อยๆนะครับผมที่ขวดเรื่องๆนี่ก็เป็นเกษตรลำพูนนะครับผม เป็นกล้วยน้ำว้า ที่มีขนาด ใหญ่กว่ากล้วยน้ำว้าแคระนิดนึงนะครับแต่ว่าลูกก็ใหญ่กว่านะครับผมรสชาติดีนะฮะลุงก็จะปลูกเพิ่มอีก6หน่อตรงนี้นะครับผม เอานะครับเราก่อนที่จะมาไปทางเรื่อง แนะนำแล้วก็พาชมสวนเนี่ยนะครับผม เดี๋ยวลุง พามารู้เรื่อง วันนี้นะครับผมนอกจากไวพจน์ลาบวชแล้วเนี่ยก็จะเป็นวันที่เรียกว่า กลางวันยาวมากที่สุด ของปีนะครับผมในช่วงฤดูฝนเนี่ยนะครับผม นะนั่นก็คือว่าดวงอาทิตย์เนี่ยนะครับผมก็จะ ขึ้นทางด้านตะวันออกเนี่ยเยื้องไปทางเหนือมากที่สุดในวันนี้นะฮะ นะแล้วก็ ถัดออกมาเนี่ย ดวงอาทิตย์ก็จะคล้อยลงมาเรื่อยๆนะฮะนับไปอีก3 เดือนนะฮะก็ประมาณแถวๆวันที่ 22 กันยายนนะครับก็จะเป็นวันที่พระอาทิตย์ ขึ้นตรงทิศมากที่สุดนะฮะก็ทำให้กลางวันและกลางคืนเนี่ยยาวเท่ากันนะครับ นะฮะ สำหรับวันนี้เนี่ยเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวันครีษมายันนะฮะวันครีษมายันในภาษาอังกฤษเรียกว่าวันอะไรนะ SummerSolstice นะครับผมนะ เป็นวันที่ คนที่อยู่ในประเทศที่อยู่ทางซีกโลกเหนือเนี่ย นะครับผม มีกลางวันยาวมากที่สุดนะฮะแล้วก็พระอาทิตย์ก็ขึ้นไปทาง เหนือ นะฮะทางตะวันออกเฉียงเหนือมากที่สุดนะทำให้แผงโซลาร์เซลล์ ของลุงที่อยู่8แผงที่อาจารย์ไก่มาทำให้ใน ตอนโน้นเนี่ยนะครับผมรับพลังงานได้ช้าลงนะครับผมวันสายๆถึงจะสูบน้ำได้นะครับ <laughs> ตรงนี้ก็เป็นเพิงหมาแหงนนะฮะหลังน้อยที่ ทำขึ้นหลังจากติดตั้งแผงนะครับผมนะ นี่ก็คือวันที่2นะครับวันแรกก็คือวันไวพจน์ลาบวชใช่ไหมครับ วันที่2ก็คือวันครีษมายันนะฮะหรือวันที่มี ช่วงกลางวันยาวที่สุด ในรอบปีนะครับผม ยาวมากกว่ากลางคืนมากที่สุดนะครับ แล้วก็ ในวันนี้นะครับก็ยังเป็นวัน ป่าไม้โลกนะครับผมนะก็เน้นให้ผู้คนนะฮะรู้จักที่จะ ช่วยยับยั้ง โลกเดือดนะครับผมเพราะว่าโลกเดือดด้วยการช่วยกันปลูกต้นไม้นะฮะลุงก็ปลูกมา 5-6 ปีแล้วนะครับผมนี่นะค่อยๆทยอยปลูกนะครับผม นะฮะอันนี้ก็มีทั้งสักทองอันนี้เป็น ไม้ฉำฉานะฮะหรือจามจุรีนะครับผมมะรุม นะฮะ ตอนนี้ก็จะเป็น แก้วขมิ้นนะฮะเป็น กิมจูนะฮะสักทอง ตะแบกอะไรเงี้ยฮะขี้เหล็ก ปลูกมั่วไปนะครับเพื่อให้เกิดความ ร่มรื่นอยู่ในพื้นที่ของสวนพอเพียงตะสอนเดวัดแห่งนี้นะครับผม นะฮะ อีกวันหนึ่งเนี่ยก็คือวัน โยคะโลกนะครับเพราะว่า กลัวว่าคนทั่วโลกเนี่ยจะ ทำงานหนักนะฮะไม่มีเวลาออกกำลังกายนะฮะ ทางอินเดียก็มีการผลักดันนะครับว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันโยคะโลกนะฮะก็ยินดีกับ คนที่ นำโยคะเนี่ยมาใช้ในการ บริหารร่างกายนะครับผมแล้วก็แนะนำให้คนอื่นๆรู้จักการบริหารร่างกายอย่างง่ายๆนะฮะด้วยวิธีการโยคะด้วยนะครับผม นะฮะวันนี้ก็ เป็นวันแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวลุงมาเดินดูตรงซอยนี้นะเป็นอันนี้ก็เป็นคันคูที่แยกระหว่าง เฟสที่2กับเฟสที่3นะครับอันนี้เป็น หมอนทองนะฮะต้นที่5นะฮะที่เคยลงเป็นภาพนิ่งนะฮะนี่ฮะ ช่วงนี้ก็มีปัญหาใบปลายใบไหม้นิดหน่อยนะครับผมน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับรากนะครับผม ซึ่งลุงก็ ใช้วิธีการ เอาดินมาอบ ตุ้มรากตรงนี้นะครับผมแล้วก็ปลูกแบบนี้นะฮะเป็นวิธีใหม่ล่าสุดที่เจ้าของสวนที่มีความเป็นมืออาชีพเนี่ยฮะได้สอนไว้ในคลิปนะฮะ ก่อนหน้านี้ลุงปลูกเป็น20ต้นตายหมดนะครับมีความเห็น อยากปลูกก็คือปลูกตามใจตัวเองนะครับผมนี่นะฮะนี่ต้นที่5นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น ฮอลแลนด์นะครับผม <laughs> ปลูกคู่กันไว้นะฮะเดี๋ยวลุงก็จะเอาทุเรียน หมอนทองเนี่ยมาปลูกคู่กันตรงนี้นะฮะส่วนต้นมะรุมที่อยู่ตรงกลางเนี่ยนะครับผมลุงก็จะโค่นทิ้งถ้าหากว่าทุเรียนเติบโตนะฮะตอนนี้ก็ให้เป็นร่มเงาของทุเรียนไปก่อนนะครับ แต่ว่าถ้า ทุเรียนไม่ได้เรื่องนะครับลุงก็จะโค่นทุเรียนทิ้งแล้วก็กินมะรุมแทน <laughs> นะฮะ นี่ก็จะเป็นผักหวานที่เตรียมไว้จะไปลงในที่ที่มันควรจะลงนะครับผม อันนี้ก็เพาะไว้นะฮะแล้วก็เป็นลุงก็ซื้อใหม่แบบนี้นะฮะแล้วก็มาใส่ ตะกร้านะฮะที่มีเนื้อดินมากขึ้นนะเตรียมที่จะขนย้ายไปปลูก ที่สวนปู่ย่าด้วยนะครับผม ที่ไหนอีกนะครับ เดี๋ยวพาไปดูทุเรียนอีก2ต้นนะฮะเป็นทุเรียนปลูกแบบต้นคู่ เนี่ยครับ ก็ต้องมาที่ร่ม มะม่วงตรงนี้นะครับผม แก้วขมิ้นตรงนี้นะปรากฏว่าต้นนี้คือต้นที่ปลูกลำดับที่3นะครับผม หมอนทองหมายเลข3ก็ปรากฏว่าปลายใบก็ไหม้นิดหน่อยนะครับผมนะเพราะว่าตอนที่ปลูกลุงก็มีวิธีการ ตัด รากขดออกไปนะครับผม แล้วก็ตุ้มวางนะเอาดินมาผม พูนๆรอบๆนะฮะ ก็พยายามที่จะให้น้ำตามคำสั่ง ไม่ใช่สิตาม ที่ดูคลิปอย่างเคร่งครัดนะก็คือ ให้น้ำไม่มากนะฮะวันเว้น2วันอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็ให้แป๊บเดียว นะก็รู้สึกเขาก็งามดีนะฮะช่วงนี้ทุเรียนกำลังตื่นนะ <laughs> ใบก็ยังสดชื่นอยู่นะเดี๋ยวอีกสักสายๆนี่เดี๋ยวเขาจะหลับแล้ว ทุเรียนเนี่ยเหมือนลุงคนสวนเลยนะครับชอบนอนกลางวัน <laughs> นี่ก็คือหมายเลข4ครับพี่น้องนี่ยังมีมอม้าอยู่เลย เห็นมอม้าไหมเนี่ยครับผมถ้าอยากจะดูทุเรียนเก่งว่าเป็นพันธุ์อะไรให้ดูใบให้เป็นนะมอม้าก็คือหมอนทองนะครับผม <laughs> อันนี้เป็นลำดับที่ต้นลำดับที่4นะฮะ ใบก็ยังมีความใบไหม้เป็นบางส่วนนะฮะ ก็เนื่องจากว่าเพิ่งปลูกใหม่นะครับผมก็ลุงก็ไปรบกวนระบบรากของเขาด้วยการตัดรากขดออกนะครับผม ก็ปลูกบนเนินตรงนี้นะครับ นะ2ต้นเป็นต้นคู่ว่าจะไปลงอีกต้นหนึ่งอาจจะเป็น3ต้นนะฮะตรงแถวนี้ ข้างๆนี่ก็เป็นสักทองนะฮะแล้วก็เป็นต้นตะแบกนะครับผมก็อาจจะใช้วิธีสางกิ่งถ้าหากว่าทุเรียนโต ถ้าทุเรียนไม่โตก็ปล่อยไว้เงี้ยครับผม <laughs> ก็ทดลองไปเรื่อยนะครับผม เดี๋ยวลุงพาไปดูพื้นที่ที่ลุงจะลง กล้วยนะครับผมเพราะว่าลุงมีความรู้สึกว่าลุงชอบกินกล้วย นะฮะมันทำให้สุขภาพดีนะฮะสำหรับแนวนี้ก็เป็นน้ำว้าพันเตี้ยนะฮะหรือว่าน้ำว้าแคระนะครับเป็นน้องเล็กที่สุดในบรรดากล้วยที่ลุงปลูกนะครับผม อันนี้ก็กำลังให้ลูกนะครับผมนี่จะอยู่ทางโน้นเนี่ยนะฮะเดี๋ยวไปดูใกล้นะ ก็เมื่อก่อนทางเดินมันกว้างนะครับผมพอกล้วยเขา ขยับออกมา <laughs> ล้มไปหน่อย ก็ปรากฏว่าทางเดินมันก็แคบลงเพราะว่ากล้วยยึดนะครับผม เนี่ยครับพามาดูหวีนี้เครือนี้ นี่ครับเห็นไหมเอ่ย นี่นวาเตี้ยนะฮะ เขาให้ผลได้ ลูกอิ่มนะครับผมแล้วก็ ราคาเวลาไปขายก็หวีละ20-25นะครับคนก็เข้าถึงได้ง่าย นะส่วนหวีอื่นๆเช่นน้ำว้ายักษ์นะครับผมน้ำว้าปากช่อง50เนี่ย เครือมันก็ใหญ่ปึ๊กๆเลยนะครับผมเนี่ยอยู่ในแถวนี้ เนี่ยนะครับลุงสางไปบ้างแล้วนะครับผม แล้วก็ไปลงใน ร่อง น้ำที่2หรือว่าคูคันปลูกแปลงปลูกที่3เนี่ยทางโน้นนะครับผม ใส่ขวดแดงๆไว้ทางโน้นนะครับก็เป็น กลุ่มขวดแดงนี่ก็คือน้ำว้ายักษ์แถวนี้ก็เป็นน้ำว้ายักษ์ครับพี่น้องนี่ อันนี้เป็นต้นกำเนิดของหน่อนะฮะที่จะไปขยายไปทางโน้น พวกนี้ลุงก็ซื้อมา ราคาสูงพอสมควรตอนนั้นอยากจะปลูกนะครับผมตอน กำลังจะเกษียณก็ไปสะสมจากงานเกษตรแฟร์ <laughs> ก็ได้มานะครับก็ตรงปกบ้างไม่ตรงปกบ้างนะครับแต่ว่า กล้วยน้ำว้ายักษ์นี่ตรงปกครับพี่น้องนี่ก็ยังกำลังจะมาอีกเครือใหม่นะครับผมนี่กำลังจะมาอีกนี่ลุงเอาไปลงไว้เป็นแถวตรงนี้นะฮะ1 2 3 4 5 6 7 7หน่อนะครับตรงฝั่งโน้นนะฮะเดี๋ยวก็ลงลุงจะลงอีกรอบหนึ่งเป็น8นะฮะตรงนี้ นี่นะครับอันนี้เป็นกลุ่มน้ำว้ายักษ์นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกมะนาวนะครับผม ลงไว้ตรงนี้3ต้นนะครับผมแล้วก็มีแปลงผักคนจนตรงนี้ นะฮะ หยอดเมล็ดไว้หลายวันแล้วนะครับก็มีขึ้นตรงไอ้ ผักกาดนะครับผมนี่แปลงผักกาดนี่เริ่มมีขึ้นบ้างแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะได้กินผักกาดแล้วนะครับนี่ นะครับโผล่มาแล้วเดี๋ยวลุงก็จะแยกถ้าเขาโตบางลุงจะแยกใส่แปลง เป็นต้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 นไปนะครับผมอันนี้ก็ปิดไว้ก่อนเดี๋ยวยังวันนี้ยังไม่ได้ให้น้ำเดี๋ยวให้น้ำครับผม นี่นะครับภารกิจของลุงคนสวนวันนี้นะครับผม ก็คือจะต้องเพิ่ม หน่อกล้วยเนี่ยที่เป็นขวดเหลืองๆเนี่ยนะครับ ผมเห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ อีกประมาณได้สัก5หรือ6หน่อตรงฝั่งนี้ ฝั่งทางซ้ายมือของลุงคนสวนนี่ฝั่งทางขวานี่ได้แล้ว8นะครับ เลื้อยไปเป็นท้องตัวยูทางด้านโน้นนะครับ เดี๋ยวลุงจะต่อขาตัวยูทางด้านซ้ายมานะฮะอีกสักประมาณ5-6หน่อ นะครับ อาจจะได้5หน่อนะครับ ผมนะฮะฝั่งนี้ก็จะลงกลุ่มเดียวกันเพื่อจะได้จำพันธุ์ง่ายนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เกษตรลำพูนครับพี่น้อง นี่ครับ ก็ทำอยู่ทำกินไปนะครับ ตามเกษตรทฤษฎีใหม่ นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับลุงคนสวนก็ขอ ให้ FC ของลุงคนสวนทุกท่านมีความสุขกับการทำสวนของท่านนะครับผม <laughs> นะทำแล้วก็ มันคงไม่รวยละอาชีพนี้นะฮะแต่ว่าก็จะทำให้เราเนี่ยอยู่สบาย มีกินมีใช้นะครับผม ได้ตามอัตภาพนะฮะไม่อด ไม่จนแน่นอนนะครับผมนะฮะแต่ว่าเงินทองอาจจะไม่ต้องมีมากก็ได้นะครับผมนะ ก็พออยู่ไปนะครับผมนะขอให้ทุกท่านสนุกสนานในการทำสวนของท่านนะครับผมเดี๋ยวลุงก็จะ ไปรดน้ำแล้วก็ไปปลูกกล้วยฝั่งโน้นนะครับผมให้ได้อย่างน้อยๆ5หน่อละวันนี้นะครับผม มีความสุขทุกท่านทุกคนครับผมเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย สวัสดีครับลุงคนสวนจากสวนพอเพียงตาซ้อนเยวัต happy happy ครับ